พูดเยอะมากเลยค่ะทั้งจักรวาลเมื่อกี้ที่หินพระธาตุท่านจะเสด็จมาโปรดคนนะหลวงพ่อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยมาปะ ในนามอะไร
โอ้ องค์ไหนบ้างแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เยอะจัดค่ะหลวง
เยอะไปหมดเลยเนี่ยลูกไม่ไหว
คุณวัน
ก็องค์ไหนเชิญเสด็จมาก่อนตามลำดับ
คำยานไม่พอค่ะต้องเยอะกว่านี้
กำยานไม่พอหลวงพ่อ
เชิญเสด็จมา
กลืนกินได้ไหมอะ
โอ้
มีกินทำไม อ่ะที่ถือกำยานให้ ท่านหน่อยสิเดี๋ยวมาจุดก่อนเอาวางไว้นี่ก่อน ไม่ทำใจ เชิญองค์ เรียงลำดับมาเลย จะมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณ โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ท่านกล่าวขานมาเลยองค์ท่านหนา อยากจะให้องค์ใดมานั่นแหละเอ่ยอยากให้มาก่อนหนาท่านหนาต้องเอ่ยมาเอ่ยขานสิท่านเอ่ย น้ำชาไม่มีหรืออีหนู
ไปชงน้ำชา
อยากให้รู้ชิมรสหน่อยได้ไหม
น้ำชาน้ำชา
ไปหาน้ำชาไปหา
นอนแล้วยังไม่ได้ชิมรสอันชื่นใจ
ไม่มีถ้วย
กลิ่นหอมนั้นให้มีด้วยนะมือ
ลีโอลีโอ
องค์นี้แหละองค์ที่กำลังพูดอยู่นี่ขอชื่อเสียงเรียงนามหน่อย
นี่ แก้วอยู่ในนี้แก้วอยู่ในกล่อง นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา ช่องนั้นอ่ะ
องค์ไหนชื่ออะไร
อืม ใช่กล่องข้างหลัง
เรียกเซียนฮ่องเต้
โห
เอาเง็กเซียนฮ่องเต้มาอ้าวสาธุแล้ว
สาธุ
อีกนั่นเลยกล่าวขานถึงบ่อยนะ แต่ไม่ค่อยเอิญเชิญกันมา โอ้ว้าวหนาเอ่ยแต่ขาน ไม่ได้ใจ
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ก็เป็นประธานใหญ่ในงานนี้เลย
ของข้างล่าง
จะได้
เอโลอะเอโล
เดินทางกันไปที่ไหนกันบ้าง
ไม่ถึงข้าเลยมา
เคยใกล้ๆ
กล่องนี่ไง
เอาองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ก่อนเลยล่ะว่า
นี่กล่องนี่ไง
ท่าน จะให้ทำงานยังไงกันดีจะไปแล้วงานนี้ บูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน ไปที่เขา300ยอด แต่ว่าเราไม่ได้มีรายชื่อองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ที่จะไป
นั่นไงนั่นไงองค์ท่าน มีแต่เอ่ยกล่าวขานแต่ไม่ได้ใจ
นึกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้มาจากที่มาที่นี่แล้ว อ๋อนึกว่ามาจบอ๋อ เป็นว่าใส่ชื่อที่จะบวงสรวงองค์เง็กเซียนฮ่องเต้เอาแบบทรงจีนหรือ เดี๋ยวนะเอาแบบทรงจีนหรือทรงไทย
สงจีนนั่นไงเล่าท่าน ไม่ต้องวุ่นวายนั่นหรอกนะ
ธงจีนก็ต้องเง็กเซียนฮ่องเต้ก็ต้องเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง เป็นสไตล์จีน เดี๋ยวจะให้พวกลูกศิษย์ที่เป็นจีน เตรียมให้องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ปรารถนาอะไรบ้างองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ขนมน้ำชา สุรา ดอกไม้ กระดาษเงินกระดาษทอง
ของที่ท่านกล่าวขานมานั่นแหละนะมีล้นฟ้าเต็มท้องฟ้าหมดแล้วเอ้ย
อ่านแล้วที่ท่าน องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ปรารถนาในงานครั้งนี้ต้องการอะไร
ท่านถามเหมือนไม่รู้ใจข้า โอ้นั่นหวาบริวารมากมายเอ่ย
โอ้โห
ยังตกต่ำยังตกต่ำนอนนั่นแหละอย่างเที่ยงแท้อยากชมบารมี
ให้หลวงพ่อไปโปรด
อางี้เราต้องให้เขาเตรียมอาหารให้กับเหล่าบริวาร
ใช่แล้วใช่แล้วองค์ท่าน
และดวงวิญญาณที่นั่น หมูเห็ดเป็ดไก่
ไม่ต้องการอย่างใหญ่นั่นหรอกนะ มีห้าอย่างมีไหมในทุกครา
วางไว้เดี๋ยว
ส้มนั่นหนามีด้วยกันนั่นแหละเอ้
รอน้ำร้อนก่อน
ส้ม
ย
เอา
ลูกท้อของดีเมืองสวรรค์
ไปหา
มีให้กันได้ไหมท่านเล่าเอ้ย นี่แหละหนอของสิ่งดีอย่าให้ขาดน้ำชานั้น10 ถาดหนาอย่าละเลย
โอ้ พวกเธอจดไว้
เรียบร้อยค่ะหลวงพ่อ ส้มลูกท้อน้ำชา10 ถาด
น้ำชา10 ถาด
เอาพูนพูนเอากองกองกองใหญ่ๆ ให้ล้นใจกันได้นั้นนั่นแหละหนามีแค่นี้ไม่ต้องมีอย่างอื่นมาแค่นี้หนาก็จบกันองค์ท่านเอ๋ย
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้จะพาบริวารมาด้วย
แม้ไปทั้งทีไม่มีกล่าว ไม่เอ่ยขานถึงกันนั่นเลย
ไม่ได้ลงชื่อไม่อยู่ในลิสต์
แต่เอ่ยหาอยู่ใช่ไหมเล่าเอ่ย
เง็กเซียนฮ่องเต้เป็น
สุดละเลยไม่นึกถึงกันเอ่ย
นึกว่าท่านเสด็จมา
ไม่อยากมารบกวนหรอก แต่ขอบอกจะไม่ให้เสียเฉย
มาดีแล้วไปจะได้เป็นประธานใหญ่เง็กเซียนฮ่องเต้เหล่าเทพทั้งหลายจะต้องมาขอ คารวะขอบุญขอบารมีขอพรองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ เพราะฉะนั้น เรา
น้ำชาเอ่ยไหนเลยนานแท้หนอ
แป๊บ
ให้รู้พออยู่เมืองสวรรค์นั่นถ้าช้านี้ชี้นิ้วมึงตายกันไอเด็กนี้นั่นนะช้าจริงเอ่ย
ต่อไปจะได้รู้ว่า จะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับ มหาเทพผู้เสด็จมาณสถานที่แห่งนี้ น้ำชาเป็นของสำคัญเรื่องใหญ่พวกเธอจำไหม
ขอบารมีองค์ท่าน อย่าลืมกันบริวารข้าด้วยหนา เอ่ยกล่าวขานให้เขาได้มามีมาชมบารมีองค์ท่านเอ่ยได้มาน้อมกล่าวกราบบุญแหละท่าน ได้น้อมกันฟังเทศนาหนา ได้รู้เห็นแจ่มแจ้งในศรัทธาอันเรื่องลือในจักรวาลเอ่ย
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้
และบริวาร
จะพาบริวารมา ในงานนี้กันเยอะไหมเนี่ย
ท่านจะเอาเรื่องจริงใช่ไหมเล่า
เอาเรื่องจริง
กี่แสนล้านเหล่ากันเล่าหนาเหล่าหนาไม่ใช่คนกันทุกคาหนึ่งเหล่าหนามีกี่คนนั่นเล่าเอ้ย
โอ้กี่คนดี
นั่นแหละให้คิดเอานั่นแหละท่าน หนึ่งเหล่านั้นเป็นเท่าไหร่นั่นแหละหนา
อ่ะเลโอมา
มากมายเหลือเกินในศรัทธานี่แหละหนาจะเยอะกันนั่นแหละเอ่ย
ยกถวาย
อย่าลืมหนามีห้าอย่างนั่นแหละท่าน
ยกถวายน้ำชา ห้าอย่าง
ให้รวมกันพูนพูนนั่นแหละหนาพูนให้มากชื่นใจในศรัทธานี่แหละหนาเสือสายหนาอย่าให้ขาดกันเอ่
เธอจำได้ป่ะพวกเธอห้าอย่างมีอะไรบ้าง
ย
มีต้มลูกท้อน้ำชาแล้วก็
ขอองค์เฮเซียนฮ่องเต้ได้โปรดบอกกล่าวอีกสักหนึ่งครั้งเพื่อความไม่ผิดพลาดเพราะว่าพวกนี้ยังสติปัญญาไม่แหลมคม
บอกอีกรอบ
ยังตื่น ยังอะไรอ่ะยังตื่นเต้นยังไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ขอ
ข้าบอกแล้วมีห้าอย่างนั่นไงท่าน ส้มนั้นไงอย่าให้ขาดนั่นแหละหนาแล้วลูกท้อก็อย่าลืมนำมานี่แหละหนาน้ำชาเอ่ยนั่นแหละเอ่ย
สามแล้ว
ข้าหมายถึงมีห้าอย่างห้าอย่างท่านรวมกันผัดให้เข้าด้วยใจหนาผัดด้วยใจทำด้วยใจในทุกครา
อาหารห้าอย่างที่เขานิยมไหว้กันของจีนน่ะ
เส้น
พวกไอ้นั่นจะรู้อ่ะไอ้
มีสั่ว
หมี่ซั่ว
พวกไอ้ตะกี้ไอ้นั่นมา
ต้อง
ไอ้หมวยไอ้แม่หมวยมาตะกี้เนี่ย
ค่ะ
ให้ผัดพวกอาหารไหว้เจ้าห้าอย่างเธอรู้จักใช่ป่ะ
มีซั่ว มีซั่ว
เออ
มีซั่ว
เอาพูนพูน
พูนพูนเลย
ขอเชิญดื่ม
ดื่มน้ำชา
อย่าให้เสียชื่อเสียงเง็กเซียนท่าน พาลูกน้องบริวารมากันหนามาอดอยากไส้แห้งในทุกคราโอ้วันหวาหน้าอับอาย
งี้ข้าวหนึ่งหม้อใหญ่ นะแล้วก็น้ำชา ถังกาใหญ่ๆนะ
สิบถาดใหญ่ไงเล่าท่าน
แ
จะไปหาที่ไหนเออ
จะต้องเตรียมน้ำชาให้
ล้วก็ผล
ใช่น้ำชา
10
ไม้ ให้เป็นถาดเป็นตะกร้าไปเลย
ค่ะ
ให้ตะกร้าใส่ตะกร้าพูนๆนะคะ
เอาพูนพูน บริวารท่านจะได้
แล้วก็ลูกท้อใส่ตะกร้า
นั่นแหละเดี๋ยวของจีนๆเดี๋ยวให้พวกจีนเข้าไปหามา ดอกไม้ธูปเทียนตามนั้นอยู่ในโต๊ะเดียวกัน
ต้องไปถามอาม่านะว่ามีอะไรมั่ง
ต้องตะโต๊ะต่างหากของเง็กเซียนฮ่องเต้หรือ
ถวาย
แก้วนั้นไม่สมใจศักดิ์ศรีค่ะ
เปล่า มีแก้วดีๆเปล่าไปหาแก้วมาดิไอ้
แก้วบ้านนอกเด็กนะไม่เอา
มันไม่มีแก้วใหม่ค่ะ
เลย
นะ
เออ
อันนี้แก้วใหม่เหรอคะไม่มี
ผม
เอาน้ำวาง
เอา
แก้ว
เดี๋ยวหาแก้วใหม่หน่อยสิ
เอาแก้ว
แก้วไหนอ่ะ
สีน้ำเงินนั้นไหม
ลวดลายมังกรไม่มีหรือ
ไม่มีใครเตรียมมาเลย
ไม่มี
ต่อไปต้องหาแก้วขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้เฉพาะนะเธอจำไว้ให้ดี
มันไม่มีหลวงพ่อต้องให้คุณเจงหาให้
ไม่ต้องเราก็ไปหาในเว็บไซต์นั่นแหละ
ไม่เราไปเดี๋ยวไปดูที่หน้าหมู่บ้าน
ยืม ยืมหลวงพ่อ
หน้าหมู่บ้านเขามีขายอยู่
คุณไม่ใช่น้องน้องจ๋าน้องลี
มาจุดอีกเร็วๆ
พ่อคะ จุด
นี่นี่นี่
อย่าขาด
จุดจุดจุด
นี่มันนี่ตรงนั้นไม่ต้องหาแล้วแก้วเหมือนกัน
ลงปักลงหรือว่าจุด
อย่าชักช้าเดี๋ยวถูก
ยืมแก้วหลวงพ่อดำก่อน
ลงโทษ
หลวงพ่อดำอ่ะลายมังกร
ไปล้างก่อนไป
เอาแก้วนั้นอ่ะยืมมาก่อน
ไม่ได้ รับใช้องค์เทพ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองจีน วันหลังพวกเราเราจะต้องไปศาลนั่นศาลนั่นจะต้องเป็นใช้ชื่ออะไร ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ หรือจะใช้ชื่อองค์ไหนดีจะได้ ดังไปเลย
ท่านมีสื่อบอกแล้วไม่ใช่หรือเคยพูดลือหากันแล้วใช่ไหมถึงกาลเวลาจะเข้าใจท่านนั้นไซได้กล่าวขานไว้แล้วใช่ไหมเล่า
ได้กล่าวไว้ว่าเป็นองค์ไทเสียงเหล่ากรุง
พูดแล้วจะเปลี่ยนทำไมเล่า องค์ท่านเจ้าก็เอ่ยขานแล้วนี่
หรือว่าจะมีอะไรที่อลังการกว่านี้อีกไหม
ถิ่นของท่านก็เป็นของท่านสี องค์ท่านสีจะแทรกแซงทำไมเล่า
หรือจะใช้มหาเทพแห่งจักรวาลนี่
ไม่หรอกไม่หรอกองค์
มีที่รอง เนี่ย
เอานี่ออกแล้วเอาใส่ถาดนี้มา
น้ำอ่ะนี่
เอา
แก้วไม่
ใช่
เอาวางไว้
บีโอเอาแก้วออกสามแก้ว
แก้วสามร้อย
แก้วมาก่อน
และเรา จะต้องทำอะไรกันดีนะเวลานี้ แล้วที่นั่นน่ะที่ศาลเจ้าอ่ะยังไม่มีองค์เง็กเซียนฮ่องเต้
วงน้ำชาได้นะเจ้าค่ะ
น้ำชาแก้วไม่ใช่ไม่ชอบ
เลย
ก็ควรจัดหาบ้างได้ไหม ให้มีไซอยู่ตั้งด้วยนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้แกะองค์เง็กเซียนฮ่องเต้องค์เง็กเซียนฮ่องเต้จะเอาสีอะไรดี
ถึงกาลเวลาองค์ท่านเอ๋ย จะรู้เลยจัดแจงนั่นแหละหนา เดี๋ยวก็ลงล็อกในบล็อกลงทุกครา ไม่ยากหนาหรอกองค์ท่านนั่นแหละเอ๋ย
คือถ้ามีอยู่แล้วก็ออกสีดำๆหน่อยเลยไหม ไม่สวยไม่สง่างามเง็กเซียนฮ่องเต้ต้องแดง เดี๋ยวต้องหาหินแดง แล้ว เดี๋ยวต้องไป วาง ประทับไว้ในศาลเจ้า จักรวาล
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่รสของชา ยังไม่ชื่นใจหอมกรุ่นหรอกหนา ไม่เหมือนข้างบนข้าที่ลงมา แต่ยังว่าก็อภัยได้อยู่เออ
ถ่ายไว้เดี๋ยวจะบอกไอ้คนที่เป็นลูกหลานเง็กเซียนฮ่องเต้ไปหาชาอย่างดีมาหน่อย มี ไอ้เปิ้ลมันเป็นลูกเง็กเซียนฮ่องเต้แต่ชวนมันแล้วมันเงียบมันไม่มามันไม่ไป เพราะไม่มีรายชื่อเง็กเซียนฮ่องเต้เปล่า
เลยไม่ไป
เดี๋ยวเธอ ถ่ายแล้วเก็บไว้ดีๆแล้วส่งมาจะส่งให้มันดู สรุปแล้ว แกะองค์เง็กเซียนฮ่องเต้อีกหนึ่งองค์ ไว้ในศาล ออกแนวสีแดงๆ เป็นซุ้มเฉพาะเจาะจง พร้อมบริวารไหมท่านหรือว่าท่านจะนั่งว่าการ
มีบริวารด้วยแหละเอ๋ยองค์ท่านเลยอย่าละเลยนั่นแหละหนา
บริวารเป็นหญิงเป็นชาย
ชายชายหญิงหญิงล้วนกันไปปะปนไปด้วยกันนั่นแหละท่าน อันน้อมเคารพและศรัทธา นั่นแหละนะคือองค์ข้านั่นแหละเอ๋ย
องค์เง็กเซียนองค์ใหญ่องค์กิมซิงร่างทองของเหล่าเทพน้อยๆใหญ่ๆก็องค์เล็ก วางประดับประดาไว้เป็นบริวาร
ใช่แล้วใช่แล้วองค์ท่าน อย่าลืมกันมีห้าอย่างนั่นแหละนะ
ห้าอย่างเป็นอาหาร
ผัดค่ะ
ผัดหมี่ซั่ว
ผัดผักพวกนั้นห้าอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับอาหาร
หมี่ซั่วผัดกวางตุ้ง
ลักษณะอาหารเจอะไรพวกนั้นน่ะ
ผัด
มีบ้างมีซั่วใช่ไหม
ค่ะหมี่ซั่วผัดผักกวางตุ้ง
ผัดผักอะไรพวกนี้รู้จักใช่ไหม ห้าอย่าง
ใส่ ใส่ขิงอ่อนด้วยไหมคะผัดผักกวางตุ้ง
น้ำชาเติม เอาใส่ถาดนะ
อาหารห้าอย่าง
ข้าพูดถึงมีไม่ใช่ผัก เข้าใจผิดหรือไงล่ะหรือใดเอ่ย
ไม่ใช่ผัก
ผัดผัด
ไม่ใช่ผัก
ผัดหมี่ห้าอย่างก็คือแบบห้าชนิดอะค่ะ
ผัดหมี่ผัดหมี่ หมี่ซั่ว
เดี๋ยวไปคัดเอาที่เขาไหว้เจ้าจีนน่ะ
หมี่ซั่วหมี่
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบอลังการน่ะ5อย่างมีอะไรบ้างไม่เกี่ยวกับขนมท้อไม่เกี่ยวกับส้ม นั่นไอ้นั่นเป็นของหวานกับผลไม้อันนี้เป็นอาหาร ทานกัน
ใช่ค่ะก็คือเป็นผัดหมี่ทั้งหมดห้าชนิดนะคะผัดหมี่ห้าชนิด
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้พร้อมบริวารเดี๋ยวเราไปหารายชื่อบริวารมาแล้วก็ค่อยๆมาวางประดับไว้ ให้เหมือนกับการว่าการ เหมือนกับการกำลังว่าราชการ จักรวาลเนี่ยว่าราชการ ในโลกใบนี้ งงเง็กเซียนฮ่องเต้เสด็จมาก่อนเลย พวกเราต้องขอขมากรรมเพราะว่าไม่มีรายชื่อที่จะบวงสรวงองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ก็นึกว่าเสด็จมาเรียบร้อยแล้ว เอาอะไรลูก
องค์นี้ท่านมาแล้วยังคะหลวงพ่อ
องค์เนี้ยเง็กเซียนฮ่องเต้
ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะหลวงพ่อ
ก็องค์นี้ก็ส่วนอยู่นี่แต่ว่าองค์นั้นก็ไปว่ากันใหม่
อืม
ว่ากันตามลำดับ และเราจะ ต้อง จุดประทัดได้ไหมในวันบวงสรวง เพื่อให้โด่งดังไปถึงทั่วจักรวาล หรือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้จะเปิดงาน
ไม่หรอกองค์เอ๋ยองค์ท่านในวันนั้นคือองค์ท่านประธานหนาจะมีประทัดได้ในทุกคราก็ยินดีพร้อมกันเฮฮาเอ๋ย
อากง
จุดประทัดสัก ตลับสองตลับเพื่อให้พวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนามากราบไหว้กันว่าบัดนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้เปิดทำการแล้ว โดยเง็กเซียนฮ่องเต้เป็นผู้อนุมัติ ก็ถือว่า เป็นอะไร เป็นประธานใหญ่ เราจะต้องทำอะไรอีกในวันนั้นหรือว่าวันนี้วันนั้นเป็นวันเริ่มต้น และต่อไปจะต้องมีงานประจำปี หรือ ทำพิธีอะไรยังไงเพื่อที่จะได้ให้สมศักดิ์ศรีกับเหล่าเทพทั้งจักรวาลเนี่ย
ประจำปีคงมีแล้วล่ะท่าน ให้จำไว้ทุกปีนั้นหนึ่งครั้งหนาคงต้องมีอยู่แล้วในทุกคราเชิญอันหนาองค์เทพในจักรวาลเอ๋ย
เดี๋ยวเราจะมาหาวันอีกทีหนึ่ง ว่าควรจะเป็นวันใด ในหนึ่งปี แล้วก็จะทำพิธีเปิดศาลจักรวาล เราใช้ชื่อศาลองค์ ไทเสียงเหล่ากรุง จะมีการ ประชุมของหมู่ เทพทั้งหลาย ว่าจะใช้ชื่ออะไรให้มันดู ไปไกลเลยไหม
ใช่แล้วองค์ท่านใช่แล้วกัน เสียงนั่นหนาลือทั่วจักรวาลจะดังไปทั่วทิศในทุกทางนี่แหละหนาเกิดขึ้นแล้วบัดนี้เอ่ย
สถานที่ได้เปิดแล้ว เหล่ามหาเทพผู้สร้างจริงๆศาลนี้พวกเทพพยดาเจ้าเขาสร้างนะไม่ใช่พ่ออารุณไม่ใช่พวกอรุณนะ
ถูกต้องแล้วท่านองค์เอ๋ยมนุษย์เลยจะยึดครองนั่นแหละนะแต่สุดท้ายก็ตายลงคลองในทุกครานอนหยอดข้าวต้มหนาอย่างนี้นั่น
โอ้ เพราะคิดว่าทำแล้วคิดจะยึดเป็นของตัวเอง ถูกลงโทษเลยเหรอท่านเง็กเซียนฮ่องเต้
ไม่ใช่ลงโทษหรอกท่านพูดกันไปจะยากหนาพูดผิดเอ่ย
ไม่ใช่ลงโทษเป็นกรรมของเขาเอง
ใช่แล้วใช่แล้วนั่นแหละหนาเพียงแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาใช้เขาหนาทำงานนั่นแหละเอ่ยแต่ทำเกินหน้าที่ผิดตำแหน่ง ผิดตำแหน่งแย่งชิงนั่นแหละหนา
อ๋อ
จึงต้องโดนลงในทุกคราไม่มีใครทำเขาหนาตัวเขา เองทำ
ทำไปทำมายึดติดว่าเป็นของเราแทนที่ตอนต้นเนี่ยเทวดาเขาก็บอกว่าเป็นของเทพนะ
ตอนแรกมาแค่นี้ท่านรู้ไหม
ไถดี
พอต่อไปกู
ใหญ่ละ คือพูดง่าย จะยึดบริษัทนี้ไว้ทั้งหมดเลย ไม่ฟังใคร
ความ
คิดผิด
ละ
ความโลภ
เสียแล้วแหละท่าน อยู่วงการนี้นั้นนั่นแหละนะ อย่ามาใหญ่กว่าเทพเทวา ผิดแล้วนะผิดแล้ว
ผิดแล้วก็เป็น พูดง่ายเป็นกรรมของตัวเองที่ทำเอง ไม่ได้มีใครทำ เพราะของสูงไม่เหมาะกับคน เอาเถอะเข้ามา ยกมาอย่าไปจับปากแก้ว นี่จะได้ไปส่ง สาร ให้ผู้ที่ลืมตัว เข้าใจผิดเวลาเทพเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโปรดมาช่วยมาใกล้ชิดมาผูกพันกลายเป็นว่าเราเป็นเจ้าของเราใหญ่เราอยู่เหนือเทพแน่เหมือนในไอ้คนบางคนใช่ไหมที่เราไปเปิดศาลแล้วก็อยู่ๆก็ ไม่อะไรอ่ะ ไม่เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชื่นใจ
อยากทำอะไรก็ทำเอง และในที่สุด เทพเขาก็ถอย เทพก็ทิ้ง ทีนี้เทพทิ้งเทพถอย ตัวเองบุญไม่พอ
หนู หนู
ของหนัก
ก็ขึ้นให้ตัดหนู
ก็เลยหล่นทับตัวเองนั่นแหละ
ผัดกันได้
บี้
นี่นั่นแหละท่านพูดถูกแหละท่าน แค่เทพทิ้งเทพถอยนั่นแหละหนา ไม่มีใครทำใครในทุกคราตัวเขาหนาเจอด้วยเขานั่นเองเออ
นั่นแหละ แสดงว่าพวกนี้
นางสนมเอกนี้ดีนะท่าน
นางนี้เหรอ
ยื่นถึงกันได้ชื่น
รู้สึกแอคทีฟเหลือเกิน
พร้อมหรือยังเจ้าแก้วในรุกขาพร้อมหรือยังเล่าหนาองค์ท่านเอ๋ย
ก็เพิ่งจะปรึกษากันอยู่ตะกี้นี้เลยนี่แหละ
ลังเลอยู่ใช่ไหมถามไทยหน่อย
นั่นแหละ
ลังเลน้อยจะเป็นน้อยนั่นแหละนะลังเลมากจะเสียมากในทุกคราถ้าทุ่มมาเต็มตัวโอ้ได้เต็มที่
ทุ่มเลยค่ะ
เอ้ย
นี่ ก็ถือว่าณเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนบริหารจัดการ พวกเราเป็นมนุษย์ เป็นเพียงแค่ เครื่องไม้เครื่องมือ และก็ เป็นอะไร เป็นสถานี ในที่สุด เติมไม่ดี
ถ้าพอแล้วสามแก้วจบลงนี่
สาธุ
พอกันทีสามทีแล้วแหละนะ
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ได้มาโปรดพวกเราแล้ว เป็นประโยชน์ต่อ สถานที่และก็การ บวงสรวงพิธีกรรมในครั้งนี้ แล้ว ไม่มีอะไรบกพร่องธูปเทียนต้องครบพร้อมหอมใหญ่
ค่ะประทัดด้วยค่ะ
นะ
กำยานอย่าขาดนะองค์ท่าน
อยาก
กำยานเดี๋ยวไป
ขาดไม่ได้เลยนะองค์ท่านเอ๋ย
กำยานต้องจุดไว้ใน ทุกอะไรทุกถาดผลไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่กำยาน
ทานั่นแหละเอ๋ยองค์ท่านเอ๋ยช่างชื่นใจเสียจริง
มีมากเลยนะ
สนมข้าจะทำร้ายองค์ข้า นี่นั่นเลยข้อบกพร่องนั่นแหละนะ
ไม่ได้เข้าเฝ้านาน
ถ้าอยู่นานเมืองสวรรค์ในทุกครา
ต้องเอาไปลง
นางนั่นหนาหัวขาดสิ้นดิ้นลงไป
ไม่ได้เข้าเฝ้านาน
นี่คือการเตือนบอกนั่นแหละเธอ
วันหลัง
ให้ระวังสิ่งไหนหนามานี่เอ๋ยองค์เทพองค์
หอมไม่มี ถ้ามีไม้หอมก็ไปจุด เอาเป็นว่าครั้งนี้ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ จดจำไว้ว่ามีอะไรขาดตกบกพร่อง ครั้งหน้าจะได้
เราต้องเตรียมถ้วยไว้ข้างหน้าด้วย
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีที่สุด
เตรียมถ้วยที่
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้เสด็จมาแล้ว
มีฉากเห็นไหม
ท่านมีอะไรอีกไหม ข้านั้นไซได้เวลากลับแล้วเอ่ย
มีองค์อื่นจะเสด็จมาอีกไหมท่านจะอนุญาตจะเชิญองค์ไหนมา
พอแล้วแลองค์ท่านแค่ท่านมา แค่เข้ามาก็เต็มทีนั่นแหละ
เรื่องนี้หลวงพ่อพระพุทธองค์ดำนารันทาท่านทราบหรือยัง
โอกาสน้อมองค์ท่านมา
ท่าน เมตตา รับรู้เรื่องราวของ พวกมนุษย์ที่อยู่บนโลก เดี๋ยว ก็ได้พวกเราก็ไป